ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับแพรวพราวแสงทองอุ้ยภูมิใจคักน้องคอปเตอร์ขึ้นเวทีศิลปินผู้ไทย พร้อมกับล่ำแบบสดๆ กับพอวีวีระพงษ์งานนี้ FC ประทับใจ ประทับใจพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมันเป็นแนวใดนอจิละเล่น จิละเล่า มาสิเว้าสู่ฟังครับ สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยโอ้ยแพรวพราวแสงทองนะฮะจัดงานฉลองแบบโกดังของแสงทองฟินแลนด์ของโตเกียวมิวสิกของนาริตะไหลโอ้ยบอกเลยว่าพี่น้องครับผม ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีนะฮะแฟนคลับ FC ไปร่วมเนื้อร่วมโตกันนะฮะและที่สำคัญพี่น้องครับผมจ้างหมอลำวงใหญ่นั่นก็คือ ศิลปินผู้ไทยของพอวีวีระพงษ์วงศิลป์พี่น้องครับผมมาเล่นในงานนะฮะบัดที่นี่พี่น้องครับผมเรื่องเล่าของหมอลองหมอลำเรื่องเล่าของการแสดงหรือว่าต่างๆนานาหนุ่มจิระขออนุญาตข้ามไป เอาเหตุการณ์ประทับใจกันแล้วกันนะครับผมซึ่งออกจากปากของแพรวพราวแสงทองเอง มันเป็นแบบใดเดี๋ยวเว่าให้ฟังแบบละเอียดเลยพี่น้องครับ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดหัวใจรวมถึงพี่น้องครับ ผมเรื่องเล่าวต่างๆ แสดงความเขียนเข้ามาอยากเว่าโน้หัวมวลน้ำกันโสเข้ามาเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยงานนี้มีคลิปให้เมืองพร้อมเด้อมีคลิปให้ฟังพร้อมนะครับผมเริ่มต้นแบบนี้พี่น้องครับผมเริ่มต้นจาก แพรวพราวแสงทองก่อนเลยนะฮะบุ้ยบอกแบบชัดๆ บอกแบบเคลียร์ๆบอกแบบว่า กุ้มกลิ่มมีความสุขอะไรทั้งสิ่งนะพี่น้องนะนี่แพรวพราวว่าจังสี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยซึ่งแพรวพราวเอาภาพมาประกอบเอาภาพไม่เห็นความพี่น้องครับ ในความสุขความสนุกที่มันเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าช็อตเด็ดอยู่หมองนี้ก็คือช็อตที่น้องคอปเตอร์กับพอวีวีระพงษ์ร้องเพลงหรือว่าล่ำไม่น้ำกันพี่น้องครับผมล่ำไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะแพรวพราวว่าจังสี่พี่น้องครับผมคอยละภูมิใจคัก ดีใจกับลูกคัก สู้ๆเด้อบักลาคอปเตอร์ แม่สิบอกแม่สิสอนเอาดอกค่อยเป็นค่อยไปหู้จักความเด้อลูก ขอบคุณพอวี่หลายๆเด้อค่ะ ที่เอ็นดูแล้วก็ฮักบักลาคอปเตอร์วสันพี่น้องครับผมซึ่งก็เป็นภาพแห่งความประทับอกประทับใจนะฮะระหว่างพอวี่และก็น้องคอปเตอร์ที่ล่ำที่น้ำกันบนเวทีและแพรวพราวแสงทองเอาเรื่องเล่าวนี้มาถ่ายทอดนะฮะหลังจากนั้นพี่น้องครับผม พอวี่ก็บอกว่าขอบคุณหลายๆ ขอบคุณความฮักแพงของ ลูกบิ๊กลูกแพ้วแล้วก็ลูกยุ้ยขอบคุณช่อดอกไม้จากบ้านฮัก น้องคอปเตอร์ นี่พี่น้องครับผมที่สำคัญมันอยู่หมองนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนุ่มจิระเอามาฝากกันในมุมหนึ่งพี่น้องครับจริงๆแล้วมีหลายเหตุการณ์ แพรวพราวแสงทองกับพยาบาลฟินแลนด์นี่1 วันพันเหตุการณ์พี่น้องครับผม ถ้าเกิดยิบมาบอกทุกเรื่องนะฮะโอ้ยบ่เหมิด แต่ว่าพี่น้องครับต่อเนื่องเลยนะฮะปัจจุบันหลายผู้หลายคนถามว่าหนุ่มจิระอยากฟังเสียงร้องอยากฟังเสียงร่ำของน้องคอปเตอร์กับพอวีที่ได้ร่ำน้ำกันมีให้ฟังบ่อุ้ยบอกมาขนาดนี้แล้วก็มีแล้วเนาะพี่น้องครับผมไปลองไปฟังเมืองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
แนะนำตัวจักบาทกันนะ
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกครับ
บาท
มาจากจังหวัดอุดรธานีอำเภอศรีธาตุอายุ 13 ปีครับ
จักปีก็จักปีก็
13 ครับ
13 ปี
แมนครับ
เป็นลูกผู้ใดน่ะลูกเต้าเราหลานผู้ใด
ลุ งอีพอบิ๊กกับอีแม่แพ้วครับ
นี่ ป้าดมักหมอนี่มักคักมักแน่
หลานปูวี่ครับ
ปาดกอดใจบาดกันน่ะปังปังเด้อบักหลาเด้อครับสุดยอดอีหลีครับนี่เด็กน้อยคนนี้ เก่งมากๆเลยจำก่อนรับแป๊บเดียวท้องแป๊บเดียวก็ได้
โอมละรวยว่าว่าหาละรวยผู้ขาเสกเกอใส่แป้ง แล้วสิเป้าไปตามลม โอมคาถาดินทอง ของสมาพระโคดม สิจมอวยขันมนคา คาถาทำจบสิ้น ลิ้นทองกาลเว เสกมนต์ขังใส่ผู้เฒ่าหอดยามเศร้า ยาสักที ฟังแล้วมีเตอยิงติง ลืมเขี้ยวหมากพันยา อ้อพุทโธสิมาลีให้ก็กวงเอ้ยโอ้ยคุ้มกัง
อ่อนซ่อน เพื่อหวานจังอัง
คุณผู้ฟังยังเอาง่วง หน้าปิโตโมปิดังปิดทวารทางเก่า ยังเอานอนจนแจง โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ว่าโย
พวกแม่ป้ากับพ่อลุงดอกทั้งสาวกับสำน้อยได้ฟังคอยให้คิดถึง ลืมฮอดหนึ่งเข้ามา สาวแม่หางน้อแม่หมายตะภาพใส่ขาอายพอ ฟังฮอดหมอ นัดนักรอน อวยแขนเอ้ยพลายนอน เราเมียนอนคอยอยู่ทั้งบ้าน จนลืมมือ หยอดน้ำเต้า และขอโทษเด้อคุณพ่อ ขอโทษเด้อคุณแม่
อ่อนซ่อน
ฟังผมนึกเบาแล้วสิคุย เอาคำเขา แน่นตืมลง คงลอยเมือง โอ้ย โอ้ โอ้ย นั่นละนา นั่นละนา
สวดสวดพี่น้อง เห็นบ่ ว่าเมื่อกี้นี่หลุมก่อนล่ำไหวพริบปัดรัดออกตอนจบทันทีเลย เก่งมากมากขอเสียงตบมือให้หลานหน่อยคนนี้นะครับ ครับ
เอาพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบอกข่อยนี่ข่อยบ่รู้ได้นี่ว่าเพิ่นแบบว่าบ่แม่นพี่น้องกันบ่แม่นพ่อลูกกันพี่น้องครับป๊าดเสียงร้อง ทำนอง สังวาส โอ้ย มันลงโตไปหมดไหมพี่น้องครับผมเสียงน้องคอปเตอร์อย่างที่บอกแล้วเนาะบางพวงคนก็มีดราม่าว่าอุ้ยเสียงร้องเสียงใหญ่เสียงคือผู้เฒ่านั่นนี่โน่น เสียงก็จังไปทางพอวี่พี่น้องครับผม เสียงแต่ละคนนี่มันเว้ายากเด้อย่างหนุ่มจิระนี่ร้องจังได๋ก็ร้องบ่ม่วนแต่ว่าฟังน้องคอปเตอร์กับคุณพอวี่ร้องนำกันประทับใจ ดีอกดีใจแล้วก็มีความสุขพี่น้องครับผมที่เห็น คุณปู่และคุณหลานเนาะร้องเพลงลำนำกันนะฮะทั้งร้องทั้งลำนำกันพี่น้องครับเอานี่คือความสุขความสนุกที่หนุ่มจิระเอามาฝากกันพี่น้องครับผมดูให้เป็นความสุขดูให้เป็นความสนุกกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าด่ามาหลายนะครับเพราะว่าหนุ่มจิระกันรับบ่ค่อยไหวต้านทานบ่ค่อยได้ปานใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับมีเรื่องราวหรือว่ามีประเด็นอยากโซเพิ่มเติมกับพิมพ์เข้ามากันแล้วกันนะฮะว้าวเข้ามา คอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจแล้วก็กดแชร์รวมถึงเซฟคลิปไว้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ไปบอกกันต่อนะครับผมติดตามช่องนุ่มเจียราในช่องเล็กๆของคอยนะครับผมนี่คือรายการเล็กๆน้อยๆพี่น้องครับกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาดนุ่มเจียระสวัสดีครับ